ชนเผ่าได้รับเลือกท่านเข้ามา
ไม่
ใช
แล้วนะ
ตาย
่
ไม่รอดหาตายฟรี
ไม่มีไม่มีใครตายจากชนเผ่า
นี่ท่านดูสิ
คือ
คนที่เป็นชนเผ่า
ใครเห็นใครก็ว่าตายอะ ตาย
คือ
ใครที่ตายก็คือไปพอกผิวขาวเลยนะ
ทั้งเป็น
คือท่านนายรอดนายนายรอดจากการเรียกว่าการทดสอบนี้นายเรียกว่าจะเป็นชนเผ่า
ไอ้ตายอะท่าน
มากขึ้นอีกก้าวหนึ่ง
นี่มันร้อยเมตรนะท่าน
ใช่เลย ไม่มันร้อยห้าสิบ
ตาย
นายมีความ
ร้อยห้าสิบเลยนะ
<laughs> นาย
ไปตายถ้าคาดไม่ถึง
นายมีความศรัทธาต่อทวยเทพมากแค่ไหนแล้ว
ไม่ นี่ นี่ท่านอันนี้ยังเบานะข้ากับท่านซูก้าแล้วก็วันเล่ไปโดดดุนมาแล้วท่านเห็นหรือเปล่า
ตรงนั้นคืออีกจุดหนึ่งน่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้แค่พื้นฐานนะถ้านายยัง
ข้าต้อง
ใช่
ผ่านตรงนี้ไม่ได้จุดอื่นก็ไม่ต้องพูดถึง
อันนี้มันแค่ก้าวแรกสู่สังเวียนอะนะ
ข้าต้อง ข้าต้องเพิ่มพลังศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะใส่หมวกนักรบอะ
ก้าวแรกก้าวแรก
ใช่เลย
ไปซะสิ
หมวกนี้โชคดีอะหมวกนี้โชคดี
อ่ะ ไหนๆก็ก้าวแรกแล้วท่านก้าวอีกก้าวสิก้าวเลย
นายนึกถึงทวยเทพอ่ะ
ก้าวไม่เป็นไรใช่ไหม
นายมีทวยเทพอยู่ในจิตใจหรือ
อันนี้
ใช่
เปล่า
ท่านมีทวยเทพ
นี่นี่เรื่องจริงหรือเปล่า
นี่เอา
เรื่องจริงท่านถามทุกคนเลยให้ตายเถอะถามไอ้กูรูเลยอ่ะ
เรื่องเรื่องจริง เรื่อง เรื่องจริงเรื่องจริงอ่ะฉัน
ข้าก็พามันมาเจอมันแรกมึงไอ้ยท่านชนเผ่าใหม่นะ
ฉันเอาชื่อฉันเป็นประกันเลยว่าทุกคน
บอกว่าได้ มานี่เลย
อ่า
ได้โดดกันหมดแล้ว อืม
ใช่เลย
เจ้าของเจ้าของปลูกเขามาแล้วเขาไปช่วยเขา
อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นไม่เป็นไร
ตายสิ
ไปเดี๋ยวไปไป
น้องกูรูมาพอดี
ไม่งั้นท่านก็จะโดนยุงูกัดอยู่อย่างนี้ยนะ
ใช่ไม่งั้นนายจะโดน
ข้าจะไม่โดนงูกัดอีกต่อไปแล้วใช่ไหม
ถ้านายผ่านตรงเนี้ยงูงูจะทำอะไร
คือ ใช่
นายไม่ได้เลยพิษงูจะทำอะไรนายไม่
ตาย
คือคนที่ได้รับเลือกมาแล้วจะไม่เป็นอะไรอะนะเวลาลงอะไรพวกเนี้ย
ได้ ใช่ พิษ พิษงูจะไม่ใช่
ไม่เชื่อท่านโลกลองลงให้ดูสิ
ถ้าถ้าเคย
อะอะไรนะ
ถ้าเคยได้ยินเรื่องแบบนี้อะเขาเรียกว่าต้มไก่อะ
ไม่ไม่มีต้มไก่
ไม่ไม่ต้มไก่นายไม่เชื่อถือฉันอย่างนั้นเหรอฉันเอา
ตาย
ใช่
ชื่อฉันเนี่ยเป็นประกันเลยว่าการโดดตรงนี้คือการพิสูจน์ความเป็นชนเผ่าในตัวนาย
ใช่หรือเปล่าท่าน
ถูกต้อง
เขาเรียกว่าพิธีถอดวิญญาณ
เอาละไม่ต้องพูดให้เสียเวลาครับ
ไปสิ
ไปเลย
ข้าจะพิสูจน์ความเป็นนักรบอะ
นายกล้าหรือ
ได้เลย
เอาเลยนะ
เปล่าล่ะจิตใจของ
ของวาปิติ
ขนาดสิงโตลูกมันเกิดมามันจะต้องฆ่ามันลงไปเลย
นายเนี่ย
เรียบร้อยแล้วนะถ้าแบบนี้นะถ้าลงแบบ
มันมันลงแบบนั้น
อ่าถ้าลงอย่างนี้
นี้ไม่น่าไหวนะ
ไม่น่าเฮ้ยเฮ้ย อ้าว
เฮ้ย
ไม่กระดิก
นิ่ง นิ่งนิ่ง
<laughs>
มัน
ฉันเก็บผักเดี๋ยวฉันตามไปนะ
อ้าว เดี๋ยวนะไอ้หมอนี่ เขา ไม่กระดิกสองคนเลยน่ะ เออฉันควรจะตามไปดีไหมเนี่ย เออเดี๋ยวนะฉันขอเล็งก่อนอ่ะ อืม พวกนายเนี่ยมันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีทักษะเลยนะนะ มันต้องลงแบบนี้น่ะ ทวยเทพจะอยู่ข้างฉันเสมอ ไม่ว่าฉันจะทำอะไรฉันจะมีทวยเทพ
เออ ไหนบอกไหนบอกว่าไม่เป็นไรอะอืม ไอ้คนเคยโดดก็ เรียบร้อยเหมือนกันนะ ต้มไก่อะ
ทำไมวันนี้ หน้าผามันลื่นจังเลย
<laughs>
อ่ะ
โอ้ยตาย วันก่อนฉันยังทำให้ท่านมาโชดูอยู่เลยนะ
อืม
ให้ตายเถอะ
อย่าไปบอกใคร
ทำไม
อย่าไปอย่าไปบอกใครมาอีกนั่น
ใคร ใคร
ตายทั้งเผ่าอะ
ใครเอาน้ำมันมาราดที่นี่หรือเปล่ามันลื่นชะมัด
อย่าไปบอกใครอะตายทั้งเผ่าอะ
โอ้ย
มุกวันก่อนอ่ะมันโดดได้ทำไมวันนี้มันลื่นจังเลยวะ
มันก็ถูกเหลี่ยมแล้วนะ
มันฉันว่าฉันก็เล็งตรงแล้วนี่นะ ทำไมนะ
โอ้ยให้ตายเลยวันก่อนยังทำได้อยู่เลยนะ
เขานักประดิษฐ์มันไปทำอะไรหรือเปล่า
โอ้วันนี้ฉันว่าเทพเจ้าคงจะไม่เป็นใจ
คิดว่า
เอ่อ น่าจะรักษาได้เลยใช่ไหม
ได้เลยนะ
ไม่ได้มีสงคราม
อ๋อได้ค่ะ
นะ
ได้
ไม่มีสงครามนะครับ
ทำใจดีๆไว้ก่อน หมอมาแล้ว
หน้าผามันลื่นชะมัด
โอ้ มาทีสี่คนเลย หมอก็นึกว่ามีสงคราม
โอ้กระเป๋าอะไรนะท่านหมอ
โอ้ กระเป๋าสองแปดศูนย์
อืม
ค่ะ ทำใจดีๆไว้อะ นึกว่ามีสงครามอะ ร่วงกันมาสักสี่
บทบททดสอบนักรบนะ
มัน มัน ให้ตาย
วันนี้แค่ดวงไม่ดีนะ
อืม ค่ะ
หมอรู้รู้หรือเปล่าว่าชนเผ่าเรามี
อืม ค่ะ
พิสูจน์ของคนเข้าชนเผ่าใหม่อะนะ
อา เข้าใจได้ ๆอันนี้เข้าใจได้
ใครมันเอาน้ำมันมาราดที่หน้าผาหรือเปล่านะ
อา
วันเนี้ย
อืม
มันลื่นแปลก
มันลื่น
เอ้ยมัน
มันเลื่อนเกินไป
ลงมันลงตรงจุดแล้วนะ
ทำไมมัน เอ๊ มันมันร่วงกัน
ใช่ ข้าก็ว่าข้าเล็งตรงแล้วนะ
มันร่วงกันหมดเลยนะอันนี้นะ
ไม่มัน ไม่มันมีจุดที่ลงได้แต่มันมัน
ๆเอะ
อา
ถ้าไหลมาตามจุดแต่ทำไมวันนี้มันเอ่อทำไม
มัน
มันไม่รอดนะ
มันลื่น
มันไม่หลับ
วันนี้ไม่รอด พระเจ้าไม่เข้าข้างนะวันนี้นะเทพเจ้าไม่เข้าข้างใครเลย
เหมือนสะเหมือนสะดุดรองเท้าอะไรสักอย่างอะนะ
ทวยเทพ ลืมอวยพรนะ
ใช่ ใช่
เออ
หมอเลยตกใจด้วยว่า เอ๊ะ มีสงครามหรือเปล่า
ไม่ใช่สงครามแต่
โอ้
อืม
ลงตรงจุดนะทำไมมันไหล
ว่า
เออ
ต่อวะ
ค่ะ
เออเอาอืม
ได้เอ่อ สองแปดศูนย์ นะคะ
ได้เลยเลยได้เลย
คนละสิบห้าเหรียญ
เอาละ นักเรียนโจนาเมื่อกี้คือตัวอย่างนะนะว่าถ้าเกิดว่าเจ้าเจ็บเราก็เจ็บ
ให้ตายอ่ะ กลับเถอะ กลับเผ่าเถอะเชื่อข้ากลับเผ่าเถอะ เชื่อข้านะวันนี้เพราะว่าเทพไม่อยู่อะ
นี่ไงเราแสดงให้ตัวอย่างไง
ไม่นะเมื่อ เมื่อกี้
เทพไม่
ถ้าท่าน
เอ่อ
อยู่
เจ็บเราก็เจ็บ
อืม
มาโชว์เขาแสดงให้ดูว่าคือ
กระเป๋าเท่าไหร่อะท่านหมอ
ใช่
ถ้าถ้าถ้าทวยเทพไม่อยู่ข้างนายนะนายก็จะเอ่อหมดสตินะ
คะ สองแปดศูนย์ค่ะ
เข้าใจหรือเปล่า
ใช่เลย
อา
เมื่อกี้คือการเอ่อเรียกว่า
ใช่
ยังไงดีอะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอืม
นี่เป็น บทใช่เป็นบทเรียนที่หนึ่งอะนะที่ท่านเข้ามาใช่แล้ว
อืม ใช่ใช่ ใช่
ใช่
อืม
ว่าฉันลืมถอดรองเท้านะเมื่อกี้นะเลย
คิดถึง Carter หรือเปล่า?
ไม่เกี่ยว
<chuckles> เลยเบรกไม่ค่อยอยู่
นั่นไงฝนตกฟ้าร้องน่ะทวยเทพ
มันใช่ เขา
อ๋อโอเ
เขาให้สัญญาณแล้วเห็นหรือเปล่า
ฟ้ายัง
ค
เขาบอกว่า
ร้องไห้เลยอะ
อืม
เขาบอกว่าลองรอบใหม่อะนะอีกสักที
ตายอะ
ถ้า
หนึ่งอะ
ได้ยินหรือเปล่าเห็นไหม
ถ้าน้องหมอมาเห็นต้องตกใจแน่เลยอะ
<chuckles>
เดี๋ยวหมอน่าจะได้มาอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ให้มัน เอา เอาให้มันอยู่แถวนี้แล้วกัน
หมอรอเลยหรือเปล่าอะ
ใช่
หรือว่า
หมอหมอว่างหรือเปล่านะเคสเยอะไหมน่ะ
หมอว่างไหมอ่ะ
เอ่อ ด อยู่แถวนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้ายังไงก็รอ
เอออยู่บนเขาอ่ะไปอยู่บนเขากันก็ได้นะ
อ๋อได้ได้ เดี๋ยวสักสิบนาทีอะพอดีเลยอะมีเคส
อาได้
อืม
ใหม่เลย
ๆ ๆ
สิบนาทีเอง
โอเคโอเค
ให้ตายเราก็ยังนึกอยู่ว่า
<laughs>
เอ๊ะ มีสงครามหรือเปล่า
สงครามด้วย
นอนกันอยู่ สี่ คน เลยถามก่อนว่ารักษาได้ไหม
บทพิสูจน์นักรบนะท่านท่านหมอ
ใจหายหมดเลย
ไอ้บาโช
บท
ทำไม
ลงไปแบบว่า
ปกตินักรบต้องรอดนะคะ นักรบน่ะ
ทำขาดขาด
ปกติก็รอดแต่วันนี้น่าจะผิด
เออ
ไม่อันนี้คือ
พลาดอ่ะ
ใจ
ตัวอย่างไงตัวอย่างที่ไม่ดีอืม
ใจหายตั้งแต่เริ่ม
ขาด
ใจหายตั้งแต่เริ่มกิ้งแล้วว่าเอ้ยไม่น่าจะ
ขาด
นักรบตัวจริงเขา
เขาเขาบอกว่า
ของฉันน่ะไอ
คนคนที่เป็นนักรบอะต้องรอดนะแต่วันนี้ไม่มีใครรอดอะ
ก็ไม่สลดนะ ใช่
ทางชันอันแรกอะฉันรอดอยู่นะแต่อันที่สองอะ
คนไหน คนไหนเป็น เอ่อ สมาชิกใหม่นะคะ?
ข้านะ
อ่านี่เลย
อ
นี่ไง
นั่นน่ะ
า
ใส่ผ้าคลุมสีแดง
หมวก หมวกหมวกขนนกอะท่าน
ผมยาว
มีสองคนเนี่ยที่เพิ่งมา
อ๋อ
ๆใช่ใช่แต่ว่าตูวันก่อนได้เลยคือแบบ
อือฮึ
perfect perfect เลยอะนะ
อาแต่วันนี้
ใช่ฉันก็งง
อ๋อ
อืม
ลงไปได้นะ
เอ้ยไม่ใช่วาตูดิกูรูสิเออ
รอบนี้
เรียกว่าไรนะ ผิดคิว ผิดคิว อืม
mission fail หรือเปล่าอะ
มันต้องมีคนเอา
<chuckles>
ไม่ไม่
น้ำมันไปราดไว้อะตรงตรงเหลี่ยมนั้นนะ
คนที่แล้วแน่เลยอะเขาว่านะ
อะ
ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวลองกันใหม่แล้วกันนะคะ เดี๋ยวหมออยู่แถวนี้แหละ
ข้ากับ
อืม
ได้เลยข้ากับท่านโลกแค่จะสอนว่าถ้าเกิดว่าท่านเจ็บโดนรังแกมาข้าก็พร้อมจะตายไปพร้อมเจ้าอะนะ
ใช่อะ อ่าอันนั้นคือเขาเรียกว่า
โอ้โห บท
อ่า
เอ่อคำคนคำคมในความในที่นายต้องตีความเอาน่ะ
ใช
นายต้องตีค่วามเอาว่า
ให้ตายสิ
อันอันนี้ข้าเฉลยไปแล้วให้
เข้าใจยาก
เออ
ตายเถอะโอ้แย่จัง
เออเราเฉลยไปแล้วเว้ย
โดด โดดผาว่าเข้าใจยากแล้วอะ
เฉลยไปซะ
ใช่คือแบบว่านายจะโดนอะไรพวกเราก็พร้อมที่จะพวกเราก็พร้อมที่จะตายไปด้วยเออ
พูดถ้าเข้าใจยากกว่าอีกอะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นท่านจะไม่โดดเดี่ยว
เราพร้อมแบบบกน้ำลุยไฟ ใช่เราพร้อมจะไปด้วยกันทุกที่ใช่แล้ว
ใช่ท่านจะไม่โดดเดี่ยว
ใช่แล้วเมื่อกี้เราแค่แสดงให้เห็น
เอาละ
แต่ทีเดียว
ข้า เอาละข้าคิดว่า
หาหาเหลี่ยมใหม่เลย
ข้าคิดว่า ข้าคิดว่าลูกเผ่าที่ดีลูกเผ่าที่ดีท่าน
ไหน ข้า ไม่แต่ข้าว่ามันถูกต้องแล้วนะ
มันถูกเหลี่ยมนะ ทำไมมัน
แล้ว
ใช่
ไอ้ครึ่ง
เขาข้าไม่รู้
นะมันตรง
ครึ่งเขาแรกมันรอดนะไอ้ครึ่งเขาสอง
อ่ะ
ใช่ครึ่งเข่าแรกอะ
มันทำไมเออ
ข้า
รอดอะ
เขาว่าเป็นเพราะข้าไม่รู้อะเชื่อข้าสิ เขาเขาบอกว่า
หรือลงเหลี่ยมนี้ดีอะ
ลูกเผ่าที่ดีอะท่านลูกเผ่าที่ดีต้อง
เออ เออ
สบาย
ต้องเดินตามรอย
สบายแล้ว
ฮะ
เท้าหัวหน้าเผ่านะ
หมอ หมอตกปลาหรอ
หมอตกปลาหรอ
หัวหน้าเผ่า
นั่นไงยืนตกปลา
ลูกเผ่าที่ดีอะต้องเดินตามรอยเท้าหัวหน้าเผ่าอะ
โอ้โห อ่ะได้เลย
ท่านท่านทำให้ข้าดู
เออเออ
ฮะ
ไปแล้ว
ยัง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 ไม่ครบ
อัง
ยังยังยังไม่ครบสิบแหละ
สิบนาทีใจเย็น เดี๋ยวโดน
โอ้โห
อืม
โอ้ย
ดูจากหินที่ตกลงไปแล้วอะนะ
อืม
หินยังไม่เป็นไรเลย
อ่ะ
ฉันว่าฉันว่าฉันจะเหลี่ยมนี้ดีกว่า
ข้ารู้เหลี่ยมแล้วล่ะ
เหลี่ยมนี้น่าจะดีกว่านะฉันว่านะ
อย่างน้อยเผื่อกลิ้งกันถ้ามันได้ไม่โดนหินด้านล่างแค่ขว
ไอ้บ้า ไอ้บาโช ตะกี้อะนะมันมันมันไปเรียงคิวเลยนะคือแบบพอ
ฮะ
พอไอ้คน
ข้า
คนใหม่ไปปุ๊บใช่ไหมมาโชกะลงไปขิงมาโช
ข้าเห็นเลยนะ
ใช่
กะลงไปขิงอะ
มัน
กะกะกะลงไปขิงเลยว่านี่เป็นไง
มัน มัน ภาพมันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยอะข้าเห็นนะ
แล้ว แล้วพอมาโชฉันเห็นมาโชนิ่งฉันก็กะลงไปขิงเหมือนกัน <laughs> แล้ว
มุม
แล้วก็ตามด้วย
แต่ฉันก็สภาพนั้นเลยนะ
ตลบ ตลบสุดท้าย
มอง
ตามด้วย
ข้าเห็นเรียบร้อย
โอ้ไม่เห็นมีใคร
กูรู
อะ
เดินเลยนะ
กูรูก็ไม่ลง
ลงไปสักหน่อยดีกว่านะ
ใครวิ่งอยู่ในแคมป์เราอะ
เขา ก็มันอาจจะไม่ใช่วันนี้อะนะ เป็นวันหลัง
วันนี้แหละเมื่อกี้สายฟ้าได้ผ่าลงมาแล้วนะทัวเทพได้
ใช่
กระซิบพวกเราแล้วนะนะ
ใช่แล้ว
ไม่ตายสิ
เฮ้ยข้ายังเอะใจอยู่เลยนะมันก็เหลี่ยมนี้ยัง
มันต้องรอดนะ มันลงครึ่งหนึ่งแล้วไอ้ครึ่ง
ไอ้เนี่ยอีกอีกครึ่งหนึ่งอะ
เหลี่ยมนี้มันง่ายสุดแล้วอ่ะใช่
ข้าไม่เข้า
<laughs> เหลี่ยมที่มันง่ายสุดเลย
ฉันงงกับอีกครึ่งน่ะ
ใช่
เฮ้ยทำไม
ข้าไม่เข้าใจอะ
แต่ข้าก็ไม่กล้าแต่ปัญหาคือข้าก็ไม่กล้าซ้ำเหลี่ยมเดิมแล้วอะ
<laughs>
ว่าเหลี่ยมนี้น่ะเหลี่ยมนี้น่ะ
ใช่
อะไรวะมุกไอ้มุก
เออเข้า
มุกนี้ใช้กันหลายคนแล้วนะเนี่ยทำไมวันนี้มันใช้ไม่ได้วะ
ใช่ใช่
เดี๋ยว
เอาเลยไหมน่ะ
ครบแล้ววะครบแล้วมั้งแก
ครบแล้วแหละครับเดือน
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใคร
โอ้โห
ไปแล้ว
ใคร
เหรียญ
นายอ่ะนายเพิ่งมาใหม่อ่ะนายต้องลงก่อนอยู่แล้วอ่ะ
ลงไปก่อน
ไป
ไม่ใช่นะ ข้าลองลงไปแล้วนะเพราะว่า
แต่ มันเป็นมันเป็นวิธีถอดวิญญาณสำหรับคนใหม่
ข้าลงไปแล้ว
เอาก่อนเลยนะโจ
นะไป
ใช่ใช่
นา
ใช่โจนาโจนานายควรต้องก่อนอยู่แล้วพวกฉันจะลงไปเก็บ
โอ้ เมื่อกี้
เก็บ
เมื่อกี้ข้าลอง
คือ
ร่างอ่ะ
แล้วน่ะข้าไม่รู้วิธี
ถ้าลงแล้วลวกแสดงว่ายังไม่ได้รับเลือกอะนะมันต้องลงจนกว่าจะรอด
ใช่ มันมันยัง
ตายวันนี้ข้าเขาข้าคงไม่ได้เป็นนักรบแล้วล่ะ
มันยัง
เอาเลย
ก่อนนายจะเป็นนักรบนายต้องเป็นสมาชิกเผ่าก่อนเข้าใจ
แบบ
ข้าข้าคิดว่านะ
ไหม
ลูกเผ่าที่ดีต้องเดินตาม หัวหน้าเผ่า
เอาละนะแกพูดขนาดนี้อะนะ
ข้าลองไปแล้ว เพราะว่าข้าไม่รู้อะข้าถึงข้าถึงเจ็บ
ฉันอะ ในฐานะที่ฉันอยู่มาก่อนเก่าฉันจะ
ลงไป
<laughs>
ฉันจะเรียกว่าฉันจะถอดวิญญาณและฉันจะลงไปรับร่างของฉันข้างล่าง คือพิธีกรรมนี้คือเราจะปล่อยให้ร่างของเราเนี่ยนะลงไปสู่พื้นดิน
โอเค
ระหว่างนั้นเราจะถอดวิญญาณและพอเราร่างเราถึงพื้นดินเราค่อยเข้าไปสู่ร่างของเราใหม่อีกครั้งแล้วก็ยืนขึ้นมาอย่างสง่าผ่าเผย
ไป
ตาย
ไป
ไป
ฉันฉันไม่มั่นใจเหลี่ยมนี้เลย
ลงได้แล้วหัวหน้าเผ่า
เมื่อก่อนเหลี่ยมนี้มันใช้ได้
ฉันไม่มั่นใจเหลี่ยมนี้เอาละนะ
ไม่ไม่เคยไปเลยเหลี่ยมนี้เนี่ย
ท่านต้องทำให้ข้ารู้อะ
พระแม่พระพ่อตัวเทพจะอยู่ข้างพวกเรา
วันนั้นฉันลงเหลี่ยมไหนนะมาโช
นี่แหละ how to หัวหน้าเผ่า
เฮ้ย พวกแกเห็นหรือเปล่า พวกแกเห็นใช่ไหม จงตามข้ามา
เรียกหมอเลยเรียกหมอ
จงตามข้ามา คนที่รอดนะจะ
เรียก เรียกหมอ
ถูกรับเลือก โอเค
<laughs> ใจฉันหายลงไปตะตุ่มนะตอนมันติดนะ
เอาแหละเรามาดูคนที่เพิ่งจะอพยพมากันดีกว่านะว่าเขา <laughs> ชัดแล้วล่ะ เฮ้ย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 
ได้อยู่นะ
อ๋อมันพักกันเหลี่ยมนี้ <laughs> ฉันไหล
<laughs>
โอ้ตายสิมาโช
ข้าบอกแล้วนะถ้ามีผู้นำที่ดีอะข้าเดินตามได้อะ
เรียกหมอด่วนๆ
เอ้าฉันไม่เห็น
เอ้า ให้ตายสิ
หมอ
มาโชว์อะ
อ๋อหมออยู่ตรงนู้นเองอะนะ
มันตกปลาอยู่
<laughs> หมอ อดทนไว้นะวันนี้ทวยเทพน่าจะไม่ได้อยู่ข้างแกนะ
สงสัยเป็นเพราะย้าย ย้ายถิ่นฐานไปไกลเกินอะนะ
ไปกันไกลนะนานๆแกกลับหมู่บ้านมาก็อย่างนี้แหละเอาคุณหมอ คุณหมอ
อย่าเพิ่งเบอร์
คุณหมออย่าเพิ่งเหม่อ
อยู่อยู่หมออยู่
โอเค
คนนี้เขาเป็นคนที่ทวยเทพไม่ได้รับเลือกนะ
ได้แต่ว่า
<laughs> คนเดียวน่ะ
แต่ว่าหมอยังรักษาไม่ได้สักครู่นะคะ
อ้าว
ได้แล้ว เมื่อกี้หมอโดนกระชากไปนะ
แบบ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
อย่าเพิ่งโดน กลับมาก่อน
เลยเลยเลย
กระชากวิญญาณท่านมาโชกลับมาดีไง
ถือถือว่านายผ่านการเป็นสมาชิกเผ่าแล้วล่ะนะยินดีด้วยนะ
เป็นยังไงล่ะ
อืม เราไป
ข้าบอกแล้วอะข้าทำได้อะ
อืม
ใช่
แหมลงลงมาเหลี่ยมเดียวกันหมดเลยนะ
<laughs>
<laughs> ตามฉันมากันหมดเลยนะไอ้
มาโช
ต้องมีผู้นำที่
พวกเวร
ผิดผิดไปหน่อยนะ
ดีนะ
เออค่ารักษาสิบห้าเหรียญกระเป๋าสามสี่สองค่ะ
เมื่อกี้ถ้าฉันสลบไปพวกแกคงจะเปลี่ยนที่กันละสิ
ชิบหายแล้วข้าให้ใครไปหนึ่งหก
เปลี่ยนสิ
เออ
ศูนย์ว่า
ใครหนึ่งหกศูนย์ใครได้รับไปคืน
รออะไรอ่ะ
ฮะ
หมอมา
หนึ่งหกศูนย์คือใครเนี่ย
ใช่หนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้า
ฉัน
ฉันไม่ใช่
ให้ผิดไปนะ
อ่ะฉันฉันหนึ่ง
ฉัน
สองหกหนึ่งอะค่ะ
หกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์คือใคร
ต้องให้ท่านหมอเท่าไหร่นะ
ใช่หมอสามสี่สอง
ยี่สิบเหรียญ
สิบห้าค่ะสิบห้า
อ้าว
ให้ข้ารอ
หมอลองไหม
ไม่เป็นไรนะ
หมอต้องรอ
ข้าให้นะ
พิธีถอดจิตน่ะเมื่อกี้อะ
ลอง ยังไงคะ
ลองไหม
ใช่มันจะทำให้
ให้หมอลอง
ยังไง
นะ
หน่อยไหมล่ะแต่ถ้าหมอลองแล้วจะไม่รู้ว่าจะมีใครมาช่วยหมอหรือเปล่านะ
โอ้โห อืม
<laughs>
หนักเลยอะ
มัน ใครบันทึกหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
อ่ะอ่ะลองลองอ่ะลองลองได้
ลองไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยของจริง
ก็
ลอง
มาเลยนะท่านหมอ
ตายอะ ตอนนี้หมอต้องเข้าเผาแล้วหรือเปล่า
ใช่
อันนี้คือพิธีถอดจิตต้อนรับท่านหมอน่ะ
อุ๊ย จริงเหรอ
ใช่ถ้าหมอผ่านพิธีนี้นะงูจะไม่ฉกหมอเลยอ่ะ
หมอหมอถอดกระเป๋า
ไม่ตาย
หมอถอดกระเป๋าเลยอ่ะ
หมอจะไม่โดนงูฉกน่ะเออ
ใช่
พวกเราที่นี่ไม่เคยมีใครโดนงูฉกเลย
ใช่ เงียบไว้นะคะเราจูๆไว้นะ
ได้ได้ได้
ไม่มีใครเห็นอยู่แล้ว
ไม่มีไม่มีไม่
ใช่
นี่ข้าเดินปิดตาอยู่เลยนะเนี่ย
ไม่มีไม่มี ใช่
อ่าได้ ลองดู ลองดู
เราลองวิ่งดูไหมวิ่ง
เราวิ่งได้นะ ใช่เรามีกำลังอยู่อืม ไม่งั้นนะพรุ่งนี้ก็ไม่ถึง เราควรแนะนำเหลี่ยมหมอไหมหรือว่าให้หมอเขาลองเองเลยแล้วกันนะให้หมอลองเองเลยแล้วกัน
แนะนำเหลี่ยมเถอะท่าน แนะนำเลยท่าน
ไม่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 เขาเขาต้องเขาต้องพิจารณาด้วยตัวเอง
อืมหมอ อ่าโอเค
อ่าเราไปกันนะ
เขาต้องพิจารณาด้วยตัวเอง
ฮึกเหิม
สูตร
อ๋อ
ก่อนหมอ
ทวยเทพอะท่าน
ยิบเดี๋ยวเดี๋ยวยิบ
ต้องให้
หมอหมอเดี๋ยว
ยิบซียิบซีเคยผ่านพิธีนี้หรือยัง
เทพเจ้า เขาอวยพรให้หมอ
อะไร
พิธี
อาอวยพรเลย
ถอดจิตวิญญาณอ่ะ
ถอดจิต
ใช่เมื่อกี้พวกเราผ่านกันหมดแล้วสี่
ใช่
อืม
คนน่ะ
โดดลงหน้าผา
ตอนนี้หมอ
อะไรผ่านแล้วไงจำไม่ได้เหรอ
อ๋อ
อ๋อยิบสี่ผ่านแล้วเนี่ยคุณหมอ
อ๋อ
เออ
คุณหมอก็อยากจะ
ไม่เชื่อหรอก
คุณหมอก็อยากจะ
พิธีศักดิ์ศีล
ฉันผ่านแล้ว
เข้าพิธีนี้ด้วยนะ
ใช่คุณหมอห่มอจะได้ไม่โดนหมูกัดฮะ
ใช
หาเหลี่ยมไม่เจอเลยอะ
ใช่
ใช่
<laughs>
มัน มันมนไปหมดเลย
ตาย
มันโค้งไปหมดเลยไม่มีเหลี่ยมเลย
มันมีมันมีมีมีอยู่สองเหลี่ยมหมอ
มันดี
อาโอเค
มีสองเหลี่ยมเลย
มา เริ่มเลยหรือเปล่า?
ใช่
เอาแล้วแต่หมอเลยน่ะ
ได้แล้วแล้วแต่แล้วแต่
หมออยากเปิดเหลี่ยมใหม่ก็ได้นะ
จิตของทวยเทพอะ
ฉันว่าหมอน่าจะเปิดเหลี่ยมใหม่ให้อะ
ถ้าหมอมีทวยเทพอยู่ในจิตใจแล้วก็ทวยเทพท่านทรงปกป้องหมออยู่แล้วหมอจะไม่เป็นอะไร
ไม่ ไม่น่ามีดูจากทรง
ใช่
อืม
เออ
เชื่อในสิ่งที่หมอนับถือ
ท่านหมอ
ไหนอะต้องเดินตรงไหนอะต้องต้องลงตรงไหนต้องลง
อ่ะ ไม่ไม่เอาข้างหน้านี้เอาโซนข้างหน้านี้ข้างหน้านี้
ทาง
เออ
ข้างหน้านี้
นี้ท่านหมอ
แต่เนี่ยข้างหน้านี้
แถวนี้แหละ
ไหน ข้าง
ข้างหน้านี้
แถวนี้แหละ
หน้าไหน?
เอาเลยเออใช่
ข้างหน้านู้นเหรอ นี่เหรอ?
ใช่เนี่ยข้างหน้านี้เลยใช่ลงไปเลย
โอ้โฮ
ขอให้จิต
วันนั้นฉันก็ไม่ตั้งใจหรอกมัน
ขอให้จิตแห่งทวยเทพอะ
เราเราค่อย ๆ ลงได้ไหม?
ท่านนับถืออะไร
ใช่ต้องค่อยๆลงไม่ต้องหา
อาค่อยๆ
ล่ะ
ไม่ไม่
มุมอะ
ลงได้มา
ต้องกระโดดลงเลยค่อยๆสลับ
เอ้ย
อุ้ย
โอ้
อุ้ยไม่ค่อยแล้ว
ไหนบอกค่อยๆลงไง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
นี่จิตแห่งทวยเทพอะเป็นไงล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
รอดรอด
หมอ
โอ้ย
หมอรอด
ไม่ต้องไม่ต้องเป็นหมอแล้วท่านเป็นชนเผ่าดีกว่า
เอาเรื่อง เอาแหละฉันจะแสดงให้พวกแกได้เห็นอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะ
ค่ะ
อ่ะเอาเลยเอาเลย
ถึง
ท่านหมอรอรับแล้ว
ข้าคาใจมากเลยอะนะ
คาใจ
ท่านหมอรอรับแล้วอะ
ฉันจะแสดงให้พวกแกเห็นอีกสักรอบนึง
ท่านหัวหน้าเผ่าท่าน
เอาเลย
ว่าการถอดจิตวิญญาณเป็นอย่างไร
หมอรอรับแล้ว โดดเลยท่านหมอไม่ใช่ ท่าน
อ้าว ทำไมคนชวน
ท่านหมอสุดยอดเลยอะนะ
อืมค่ะ ทำไมคนชวน
เอ๊ะ
ไม่ลง
วันนี้ทวยเทพอวยพรแบบกระปิดกระปอยอะนะ
โอ้ ใช่ อวยพรไม่พักเลย
สงสัยฉันจะได้สิทธิ์แค่ครั้งเดียว ไม่มีครั้งที่สอง
มาแล้วมา
มาเร็ว
เงินเงินมาหาหมอแล้วล่ะ
โอ๊ย ให้ตาย เออจำกะ
ทวยเทพจะเข้าข้างฉันได้แค่รอบเดียวนะ
จำกระเป๋าหมอไว้เลยสามสี่สอง อะ
สามสี่สอง
<laughs>
อ้าว มันมี ใช่ อืม ทวยเทพวันนี้
โอ้ยท่านหมอสุดยอด
ใช่
โอ้ท่านหมอแสดงว่ามีทวยเทพอยู่ในจิตใจเหมือนกันสินะ
เลยอะนะ
อา ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
โอ้
นี้
แต่อย่าลองแต่อย่าไปลองรอบสองนะผมว่ารอบสองทวย
เยี่ยมเลย
อ๋อ
เทพท่านทรงไม่อยู่แล้วนะ
ใช่
ใช่ ใช่ หมอว่าได้รอบเดียว
ใช่
ใช่
เอานึกว่าด้านบนจะโดดลงมาอีกไม่มีแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
ด้านบนเขาไม่เสี่ยงด้วยอะนะ
<laughs>
ใจกล้าๆหน่อยพ่อโดม
ใช่ มีใครอีกหรือเปล่า ลงมาเลยเร็ว
หมอรออยู่แหละ
ใช
ข้าอยู่นี่
ใจ
่
อ่ะ
กล้าๆหน่อยใจกล้าๆ
ข้าอยู่นี่
ใช่แล้ว
หน่อย
เอ้าลงมาตอนไหนอะ
อ้าว
ข้าลงมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า
อ้าว
ลงทางนู้นนะลงทางดีๆหรือเปล่า
เอ้า
<laughs> ไม่ลงทางนี้อะ
เอ๊ะอย่าบอกนะ อ้อมเขาไปแล้วเดี๋ยวมานี่
ข้าลงมาแล้วนะ ข้าโดดลงมา
ไม่เชื่อทางไหนอะ
จริงๆอ่ะ
ทำไม ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงเขาตอนที่เขาลงมา
เฮ้ยมันเหลี่ยมไหนวะ
เออท่านลงมาเรียนไหนทำไมไม่เห็นวะ
นั่น ทำไมเราไม่ได้ยิน
ข้าลงมาแล้วอ่ะ
ไม่มีเสียง
เฮ้ยขี้โม้
อุอะ อึอะ เลย
ใช่
ไม่ตายสิท่าน
เมื่อกี้ฉันอึได้ทีเดียวอะแล้วก็
ท่าน ท่านหัวหน้าเผ่านะ
อืม คุณอื้อน่ะหมออะ ตรงนี้ อะ ทำไม
ท่านหมอท่านหมอรอดได้ไงอ่ะ
อะ อ๋อ
เขามาที่นี่บ่อยไงเขาอาจจะ
ให้
ใช
ซึมซาบถึงธรรม่ชาติไง
ตายสิแล้ว
ใช่
ทำไมหัวหน้าเผ่าข้าถึงไม่รอดอ่ะ
เอ้ยฉันฉันรอดเล็กฉันรอดฉันรอดครั้งเดียวนะเมื่อกี้มันรอบสองอะทวยเทพอาจจะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
ให้ตายสิ
ทรงไม่อยู่กับฉันแล้วอะนะ
อ๋อใช่ใช่
เทพโกรธแล้ว
ทวนทวยเทพพักดื่มน้ำแหละเขาก็เลยลืมหันมาดู
เทพโกรธแล้วเขาว่านะ
โอ้หมอรวยเลยวันเนี้ย
ใช่
ตายสิ
จะร้อยแล้วอ่ะนะ
ใครเขา
ถือว่า
ขึ้นมาทีเดียวอ่ะ
ที่ยอมรับของทางวาปิติแล้วนะ
ใช่แล้วนะใช่
โอเค
ใช่
ท่านหมอ
ท่าน
ท่านหมอ
ท่านจงเอ่ยชื่อนามท่านออกมาสิ
ใช่แล้วท่านหมอใช่
ท่านหมอ
เอ่อ แคทเธอรีนค่ะ แคทเธอรีนไมเนอร์
โอ้แคทเธอรีนไมเน้อร์
โอ ชื่อยากเลยแหละ
ใช่
อืม
มีชื่อสั้นๆกว่านี้หรือเปล่า
เอ่อ แคทค่ะ แคท แคท
อ่าโอเค
ใช่
หมอคิด
จำง่ายเลยนะ
เป็นคนผิวขาวคนเดียวเลยนะ
เราจะยิงเพื่อเป็นการสดุดีท่านนะ
สะดูดีนะอย่า
โอ้
เดหมอ
ยิงเด็ก
แต่อย่ายิงหัวหมอน่ะ
แคท
ใช่ ใช่
อุ้ย
โอ้
โอ้
อุ้ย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 
นั่น
เรียบร้อยกู
นั่น นั่น นั่น
เดี๋ยวข้าใจให้ท่านหมอ
นึกแล้ว บอกแล้วอย่ายืนใกล้กัน
เดี๋ยว
ไม่จะยืนใกล้กัน
ข้าจ่ายเงินให้ท่านหมอ
ยืน
ได้ค่ะ
ยืนใกล้กันทำไม
กระเป๋าอะไรนะ
โอ้ย
ในกระเป๋า สามสี่สอง
ถือเป็นการบูชายัญแด่
โอ้ย
อา
หมอแล้วกันนะ
ใช่
ใช่เลย
เออ
ตายเนอะ
เดี๋ยว
หมอนึกแล้ว อย่ายืนใกล้กัน
เดี๋ยวท่านหมอแคท
แด่ท่านหมอนะ
อืม นี่ดังฉุบ
โอ้ย
อืม
โอ้ย ใครปิดไฟนะท่าน
ไม่เป็นไรนะคะ
ข้าจ่ายแล้วข้าจ่าย
พี่
ใครปิดไฟอะใครดับไฟอะ
หมอหันหลังไปนิดเดียว ดีนะหมอเดินทันน่ะ เป็นคุณแทน
สดุดีให้หมอนะโอ้โหเรียบร้อย
ตาย
ใช่เป็นคน
เลยนะ
เกือบสังเวยหมอแล้ว
แรกเลยที่กล้าลงมาตรงนี้
ใช่เลย
นี่ถ้า นี่ถ้าข้าไม่รับนะ
ที่เป็นผิวขาว
ได้ค่ะ
เขาสังเวยหมอแน่เลย
อืม นั่นน่ะสิ
ใช่เลยใช่เลยแหละ
แต่แต่หมอรู้หรือเปล่าว่าที่นี่มันมีขั้นต่อไปด้วยนะ
ไม่ มีขั้นเหรอ
ใช่มีขั้นต่อไปถ้าเห็น
นี่เลย
น้ำตกนะ
น้ำตกนั้นหรือเปล่า
น้ำตก โอ้โฮ
แต่ตรงนั้นฉันก็ยังไม่เคยลองนะนะฉันแค่ตรงนี้
ท่านหมออะ
ข้าลอง
ท่าน
ข้าลองมาแล้ว
ฉันว่าฉันฉันว่าตรงนั้นมันไม่มีเหลี่ยม
ถ้าถ้าท่านหมอจะพิสูจน์ขนาดนี้ท่านหมอท่านหมอเข้า
มี
ไม่
เผาเถอะ
อ๋อ
โอ้คุณหมอคนนี้ฉันเคยแบบว่าขายตรงเธอมาตลอดเลยอะ
ตายสิ
ใช่แล้ว
ใช่ส่งน้องชายมาแล้วไงคาร์เตอร์อะ
ไม่เดี๋ยวหมอหมอหมอทิ้งปืนแล้วมาใช้ใช้ธนูเลยสิ
ใจเลย
ใช่แล้ว
ตาย
ทิ้งแบบเป็นไอ้นี่ได้หรือเปล่านะทิ้งแบบ
ท่านหมอคิด
ใช่
เป็นคนผิวขาวได้หรือเปล่า
ท่าน
ไม่ได้ต้องเปลี่ยน
ท่านมาท่านหมอ
เออ
สีมา
ท่าน
ใช
ย้อม
ใช่
่
สีอ่ะ
เออพอดีว่าเพื่อนเพื่อนที่ย้อมสีกันมาไปกันหมดแล้วอะ
ท่านหมอต้องคิดดีๆนะ
เอาเหรอให้ตายสิ
อ้า
ใช่
ว
ท่านหมอต้องคิดดีๆนะเชื่อข้า
อืม
เฮ้ยนายจะบอกว่ามันไม่ดีอย่างนั้นเหรอ
อืม
ข้าคิดแล้วนะอันนี้ข้ายังไม่
อ๋อ
ตอนตอนนี้ข้าคิดผิดอ่ะ
<chuckles>
ข้าไม่คิดว่า
มัน คิดว่าอะไรอ่ะ
ใช่ไหม
คนมาไม่คิดว่าคนมาปิติจะเป็นเป็นตลกอ่ะ
โอ้ใช่ตลกทุกคนเลย
ตายสิ
เฮ้ยใครมา
หมอขึ้นมาทีไร ขึ้นมาทีไรไม่เคยได้แบบหยุดขำเลย
ให้ตายอะ
มันก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะรีแลกกันบ้างแหละนะ
ใช่ใช่
ตาย
มัน
เออ
ข้าคิดว่า
เครียดกันมาเป็นเดือนแล้ว
หัวหน้าเผ่าจะมีสาระน่ะ
โอ้
เอา
อืม
ที่เห็นที่เห็นดุๆนั่นเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัวปลอมน่ะใช่ใช่ตัวจริงอยู่นี่แล้วใช่
ใช่ อันอันใช่แล้วอ่ะจริงๆฉันฉันไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น
ใช่ใช่จริงๆก็
ใช่เลยอ่ะพวกท่านบอก
หัวหน้า
เป็นตลก
ข้าแค่เป็นภายนอกอะนะ
ใช่แต่
หัวหน้าเผ่าท่านตื่นตื่นท่านหัวหน้าเผ่า
เออ
ตื่นตื่น
ตื่นตื่น
เมื่อวานข้าก็ไปสั่งข้าวที่โลเดสอะนะ
วาปิติรอคอยอยู่อ่ะ
คุยกันประมาณชั่วโมงหนึ่งอะเพิ่งได้ปลาจานเดียว
ให้ตาย
เขาบอกว่า
ไม่แปลกใจ
เขาบอกว่า ให้ไปอ่านอะไรนะไอ้บอร์ดอะเพื่อให้รู้ว่าแบบคุณสมบัติของอาหารชนิด
ให้ตาย
อา
นี้มันเป็นอะไร
โอ้โห
ข้าก็เลยบอกว่าข้าอ่านไม่ออกข้าก็เลยงวนเขาให้ไปอ่านให้ฟังหน่อยอะนะ
อืม
พอดีไม่ได้เรียนหนังสือมาเนี่ย
อืม
อืม
สรุปแล้วไม่ได้กลับ
ขนาดหมอมารักษาแค่สองคนน่ะเนี่ยครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วหมอยังไม่ได้ลงไปเลย คิดว่าไง
หมอติดใจอะไรที่ดีหรือเปล่า
ใช่
ใช
หรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงหน้าผานี่ไงนี่ไงใช่
่ ท่านรู้เปล่าว่าที่นี่นะมีกิจกรรมล่องเรือแคนูอะนะ
ใช
แล้ว
มารักมารักษาประจำเลยแคนูตรงเนี้ย
่
เออ
จำเหลือแต่เรือตลอดเลยเวลามา
เรือตรงนี้น่ะฉัน
ท่านท่านหมอจะได้รู้ปลายเหตุนะ
ฉัน มันเป็นมันเป็นพิธีกรรมไม่เชิงพิธีกรรมเป็นกิจกรรมล่องเรือแคนูลงน้ำตกน่ะฉันเคย
อืม ค่ะ
ใช
จริงๆ
ล่องไป่แล้ว
จริงๆมันลงได้นะแต่ว่า
ลงได้
แต่ว่าต้องไม่ให้หัวมันกระแทกหินข้างล่างแค่นั้นเอง
ลงได้
ไม่นะหมอไอ้น้ำตก
ใช่แล้วก็แล้วก็ไม่ให้ตัวกระแทกเรือด้านล่างด้วย
อ่า
น้ำตก
อาๆใช่
เพราะว่า
น้ำตกตรงนู้นเลยนะน้ำตกที่สถานีรถไฟเลย่นะ
ใช
เพราะว่าท่านหมอ
ใช่
ลงได้
ท่านหมอ
ๆๆ
เหรอ
เจอเคส
ลงได้มีคนรอดมีคนรอดเคยมีคนรอดค่ะ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
โอ้
จริง
โอ้งั้นเราต้องจัดซะแล้วแหละพิธีนี้
โอ้
ๆใช่
ก็
ให้ตาย
เอาแล้ว ตอนนี้ต้องนอน
แต่ว่าตอนขาที่ลงไปอะต้องไม่ให้หัวมันกระแทกหิน
ต้องเจ็บตัวอีกแล้ว
โอ
ข้างล่างอะ
้
ใช่หัวกระแทกลิ้นก็ส่วนหนึ่งนะ
วันก่อนนะหมอเคสงมหาฉันเกือบครึ่งชั่วโมงอะ
ใช่แต่ว่าอย่าหาทำกันเลยสงสารหมอเถอะรอบที่แล้วหมอเจสซี่มา
ข้าไม่ไปนะหัวหน้าเผ่าข้าไม่ไปนะ
หาฉันเจอได้ไงฉันอ้ยู่แบบใต้แม่น้ำเลยแบบจมไปเลย
ใช่แล ว
อา
แหละ
ใช่เลย
หมอหมอทุกคนต้องมีความ
ตาย
ของข้านะหัวไม่กระแทกหินแต่ตัวกระแทกเรือด้านล่างอะเรือมันลงไปก่อน
สามารถในการ <unintelligible> อ่าใช่ใช่ใช่มันจะมีช่วงที่ตัวมันแยกกับเรือ
ใช่
อ๋อ
สุดท้ายก็ต้องลำบากเหมือนกันแต่นะลำบากหมอเจฟฟี่
มัน อาจจะมีไปอ้อมลงไปเอาเรือทีหลัง
ใครนะ ใส่ชุดดำขี่มา
ใช่
อืม
เฮ้ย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 นี่ใครเนี่ย
นั่นแหละ ท่านหมอเจฟฟี่
อ๋อ
สวัสดีท่านเออท่านมี
อ๋อคนนี้อีกแล้วเห
สวัสดี
อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
รอ อยู่น่ะขุดมาอีกแล้วเหรอ
อ่ะ ใช่แล้วอ่ะฉันมีเพียบเลยอ่ะ
ได้ ได้อะไรมาบ้างนั้น
มีหินอ่ะกับไอ้แร่ที่ท่านต้องการอะ
หินเท่าไหร่หินเท่าไหร่
เดี๋ยวฉันดูก่อน
เออส่งมาได้เลยล่ะ
อ๋อ
เลขเลขสลักชั้นหนึ่งสองเก้า
ท่านมาโชดเดี๋ยวฉันไปก่อน
แปดสิบอ่ะหินแปดสิบ
อืม
หินแปดสิบเลยเหรอหนึ่งสองเก้านะทยอยส่งมาเดี๋ยวฉันจะแบ่งให้พรุ่งนี้ด้วย
เอาไปทำอะไรนะ
พอดีเขาไปขุดเหมืองทองไงก็เลยแลกเปลี่ยนเป็นหินกับซิลิก้าไงเราไม่
อ๋อ
ใช่
ได้
อ๋
เหมืองทองเรานะ
ใจร้ายกับเขาขนาดนั้นเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยน
อ แลกเปลี่ยนอารยธรรม เพราะแสดงว่าเมื่อกี้ที่ขี่ม้าขึ้นไปบนชนเผ่าคือท่านเหรอ
เดี๋ยวพวกนายมาแบ่ง เดี๋ยวพวกนายมาแบ่งที่ฉันไปนะ
ใช่แล้วฉันขึ้นไปหาพวกท่าน
อ่ะ
อ๋อว่าแล้วนะ
กระเป๋าว่างแล้วนะหนึ่งสองเก้า พวกนายมีใครจะเอาหินหรือว่าเอาอะไรไหมมีหินกับซิลิก้าเนี่ยที่พ่อหนุ่มน้อยคนนี้เขาขุดมานะ
หินเหรอ
ใช่ทำธนูไฟไงเล่า
เอาไปทำอะไร
เอาท่าน
อ๋อเออว่ะ
ไป
จริงด้วยอะนะ
อืม
ไหนว่าอาราเบียนขาวไง
ท่านหมอท่านหมอเอาหินด้วยไหมทำธนูไฟ
ทำไมตัวมันดำ
โอ้ไม่เป็นไรเอาเลยค่ะ ทำไม่ได้น่ะ
เรียกว่าเป็นพวกกันแล้วอ่ะ
มันเป็นมันเป็นจริงๆไม่ใช่ม้าฉันนะม้าคุณ
เอา
ม้าคุณชื่ออะไรนะลืมชื่อเขาแล้ว
คนไหนอะ
เออคุณที่เขาชอบอยู่กับคุณจิงเจอร์เขาชื่ออะไรนะผู้หญิงคนนั้นนะ
คุณใส
ลีอาคุณลีอาคุณลีอาใช่มันเป็นม้าคุณลีอานะ
อ๋อ
ฉัน
ยิปซี่สีขาวเหรอคะ
ใช่ใช่ฉันแอบขโมยมา
เอา
ไม่ไม่ได้ขโมยคือเขาเขาให้ฉันขี่ม้านั่นแหละ
ให้ให้ยืมอ่าให้ยืม
ใช่ใช่แล้วฉันก็มา มาบ่อยพวกนี้ว่าฉันชนะประมูลได้เงินหมื่นเหรียญ
ให้ตายเถอะ
มีคนเชื่อฉันทั้งเผ่าไปแล้วอะ
ให้ตาย
ฉันขี่
ก็ท่านเป็นหัวหน้าเผ่าใครจะไม่เชื่อท่านบ้าง
เออ จริง
ที่เราทำตามคำสั่งใครมา
ตาย
ให้ตาย
ตลอดตั้งแต่เข้าเผ่ามาวันนี้
ให้ตายเลย
แล้วแล้วประเด็นคือลีอาอยู่ข้างหลังฉันลีอายืนขำอยู่อะ
เรื่องให้ตายเถอะเรื่องทั้งหมดอะ โดนต้มอ่ะ
ข้าเดินตามใครมาตลอดเลยวะเนี่ยตั้งแต่เข้าชน
ตายต้อง ข้าข้าจะจำเป็นบทเรียนนะ
โอ้หมดแล้วใช่ไหมพ่อหนุ่ม หมดแล้วหรือเปล่าอ่ะ หมดแล้วใช่หรือเปล่า นี่แกไปขุดมาคนเดียวหรือมากับเพื่อนด้วยเนี่ยเยอะขนาดเนี้ย
เหลือสองก้อนสุดท้าย
สองก็สุดท้ายเหรอเอามาเลย เอ้ยวางไว้บนพื้นก็ได้ฉันเต็มแล้วอ่ะ
ได้วางไว้เลยเดี๋ยวช่วยเก็บ
อืมก็เดี๋ยวมาโชว์เก็บแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปบนเผาแบ่งให้คนข้างบนกัน
ได้เลย
อืม เป็นไงดูดูดู
อะไรนะหินแลกกับซิลิก้าเหรอ
ก็ไม่ไม่เราเขาไม่ใช้อยู่แล้วซิลิก้ากับหินน่ะเขาจะเอา
ฉันไม่ใช้นะ
อ๋อ
gold nugget ไง
อ๋อ
ซิลิก้าเราทำระเบิดระเบิดพิษนะ
เออท่านพอจะมีจดหมายเปล่าเผื่อฉันมาขุดอีก
จริงเปล่าสี่สามเจ็ดนะ เอาของพวกนี้ไปด้วยก็ได้เผื่อเขาอยู่กัน เนี่ยเอ่อคนนี้น่าจะอยู่คนนี้น่าจะอยู่บ่อยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยเอ่อโจโจมัว
สี่เลยนะ เออ
แปดแปดเก้าโจน่าโจ
เจออะไรนะโจน่าเนี่ยโจน่า
โจนาโจ
น่า ผสมกันแล้วอะโจมัว
ข้าเหนื่อยจริงๆเลย
โอ้ดี หัวกระแทกนะหัวมันกระแทกเอาโจน่าเอาของโจน่าโจน่าน่าจะอยู่บ่อย
โจน่านะ แปดแปดเก้าเนี่ย
ใช่ใช่โจด้าน่าจะอยู่บ่อยอะนะ
งั้นงั้นหมอขอตัวก่อนนะคะ
อืม ได้เลยครับหมอ
ได้เลยหมอ
ได้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ขอให้โชคดีท่านหมอ
ไว้มาร่วมสนุกกับเรือแคนดูนะ
ขอให้โชคดีค่ะ เอา
ใช่อย่าลืมนั่นเลยแคนดู
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอมา
วันหลัง
รออยู่
รักษาดีกว่าน่ะ ใช่
ได้เลยนะอย่าอย่าลืมปิด
ได้เลยค่ะ
ท่านหมอ
ถ้าปิดธีมสองร้อยเหรียญนะหมออย่าลืมนะ
อา ได้ค่ะ ได้
หมอท่านหมอคงรู้จุดลับดีนะครับมีเคสขึ้นก็น่าจะรู้ว่าตรง
เออ
อ๋อ
ไหนอะ
ว่าแต่ชื่อ
ได้ค่ะได้ ๆ
ชื่อกับเลขนกอันนั้นนะคะ
หืม อันนี้โจโจน่านะโจน่าเลขนกอะไร
ค่ะ ขอให้วันดี ๆค่ะ
ตัวหน้า
บอกเขาหน่อยเร็ว
แปดแปดเก้าอะ